สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับแพทอัปเดตและกิจกรรมของเกม Black Desert Online ประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้โดเนททุกๆช่องทางด้วยนะคะ เอาล่ะ วันนี้มีอัปเดตอะไรกันบ้าง อย่ารอช้าค่ะ มาดูกันเลย ฟิว หาหลักนะคะ ก็มีการเพิ่มมินิเกม ยาส เข้ามาเนาะ ก็แม่บ้านไม่รู้ออกเสียงถูกนะ แต่แม่บ้านขอออกเสียงว่ายาสเนอะ อ่ะ ทีนี้ก็คือเขาบอกว่าน้องยาเนี่ยได้เผยแพร่เกมการ์ดเกมใหม่เข้ามานะคะ หรือว่าถ้าในบ้านเราเนี่ยมองง่ายๆก็คือเกมไพ่นั่นเองนะคะ แต่ว่าแม่บ้านไม่แน่ใจว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะ แต่ทีนี้เกมนี้นะคะ ก็เป็นมินิเกมรูปแบบใหม่เนาะ ให้เราเอาไปเล่นกับเพื่อนหรือ เอ็น พี ซี กันได้สนุกๆนะคะโดยที่มันจะมีหน้าการ์ดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีลวดลายพระอาทิตย์ พระจันทร์ เอ่อ ดวงดาว แล้วก็ดอกไม้เนาะ เราสามารถเล่นมินิเกมนี้ได้นะคะ โดยที่ให้ไปกดที่ เอ่อ อี เอ็กซ์ ซี นะคะ แล้วก็ไปตรงสังคมหรือว่าคีย์ลัด เอฟ เก้า เนาะ แล้วก็มีเมนูคำเชิญประลองยาร์ดขึ้นมาให้เรานั่นเองนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสุ่ม เออ ไม่ใช่สุ่มขอโทษ ให้เราเลือกกลุ่มการ์ดและระดับความยากง่ายที่เราต้องการจะเล่นนะคะ แล้วก็กรอกชื่อตระกูลของฝ่ายตรงข้ามที่ต้องการจะเชิญนั่นเองเนาะ ก็ไปชวนเพื่อนมาเล่นกันได้นะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ทีนี้แม่บ้านก็ยังงงอยู่ว่าเล่นแล้วเราจะได้อะไรดูเหมือนแบบเอาไว้เล่นสนุกสนุกเฉยๆอะ ยังดูไม่มีของรางวัลอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีกิจกรรมให้เราอยู่แล้วล่ะเนาะ อ่ะ ทีนี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาตอบรับนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ทีนี้วิธีเล่นเนี่ยเท่าที่อ่านดูแล้วก็สรุปได้คร่าวๆนะคะ ก็คือ เอ่อ จะมีการสุ่มการ์ดขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเลือกเก็บการ์ด แล้วก็เหมือนให้เรียงกัน แล้วก็ให้เราทำคะแนนให้สูงที่สุดนะคะ เราก็จะเป็นฝ่ายชนะไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงแม่บ้านก็จะลองศึกษาเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะมาค่อยว่ากันแล้วกันเนาะแต่ทีนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าสรุปออกมาได้จับใจความได้ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาก็มีคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มการ์ดไว้เต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งแบบเห็นแล้วก็โอ้โหเยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย ถ้าสมมติว่าการ์ดที่มีตัวเลขเหมือนกัน ห้า ใบนะคะ เราจะได้รับทั้งหมด ห้าสิบ คะแนนทันที อะไรแบบเนี้ย หรือว่าเรียงกันแบบ สี่ อัน เออ ก็จะได้รับ สามสิบ คะแนนอะไรอย่างนี้นะคะ โดยที่เขาก็จะมีแบบกลุ่มการ์ดก็จะมีชื่อกลุ่มอีกว่าแบบเป็นหนึ่งชิ้นก็เท่ากับผลรวมของหนึ่ง ถ้าเป็นสองห่อก็เท่ากับสอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะต้องไปลองเล่นกันดูอีกทีนึง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ เอ่อ ทีนี้เราสามารถไปเล่นกับ เอ็น พี ซี ได้นะคะ เขาบอกว่าสามารถไปเล่นกับ เอ็น พี ซี ได้บางคนที่หมู่บ้านเวเลียก็ ก็จะมี เอ็น พี ซี เอลีน ไอรีน บาทารี แล้วก็คีโอนะคะ โดยที่ถ้าเราสามารถเอาชนะ เออเอาเล่นเกมการ์ดตัวนี้กับ เอ็น พี ซี ได้จะมีฉายาให้เราเนาะใครก็เป็นสายเก็บฉายาก็มาเก็บกันได้นะคะมีฉายาทั้งหมดเอ่อแปดอันนะคะโดยแบ่งเป็นสู้กับนักผจญภัยท่านอื่นสี่อันแล้วก็สู้กับ เอ็น พี ซี สี่อันนั่นเองนะคะ อ่าไปนัดเพื่อนกันเถอะพวกเรา <laughs> สำหรับสายเก็บฉายานะคะ อ่าต่อไปนะคะ Season Plus นะคะได้หมดลงแล้วเนาะโดยที่ตัวละครทั้งหมดที่ยังไม่ทำการเปลี่ยนกลับเป็นตัวละครทั่วไปหรือว่าจบการศึกษานั่นเองก็จะถูกเปลี่ยนแล้วนะคะโดยอัตโนมัตินะคะคุณไม่ใช่ตัวละครซีซั่นอีกต่อไปแล้ว โดยที่เขาจะมอบกล่องของรางวัลต่างๆผ่านทางจดหมายนะคะให้ไปเช็คดูนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่สำเร็จ quest ก็เออเขาจะทำการลบ quest ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับซีซั่นนะคะโดยที่ใครรับไว้ก็ไม่รอดนะคะเขาลบออกหมดเนาะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ทำการแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ทูบัลล่านะคะจะทำการแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ทูบัลล่าในส่วนที่เสริมประสิทธิภาพในระดับที่สูงที่สุดก็คือเอาง่ายๆสมมติว่าเรามี V หรือว่า ไอ วี อยู่ในตัวแล้วก็มีของชิ้นอื่นๆอีกหลายๆชิ้นอย่างเช่นมีอาวุธมีอาวุธทูบัลล่าสักสามอันเขาก็จะเลือกอันที่เอ่อบวกสูงสุดไว้ให้เรานะคะสมมติในกรณีที่มี ไอ วี ก็จะเป็น ไอ วี นั่นเองถ้าเป็น V เขาก็จะเก็บ V ไว้ให้นะคะ อ่าต่อไปแล้วเขาก็จะลบของออกให้เราทั้งหมดเลยเนาะซึ่งเออจะว่าไปเมื่อวานไม่ได้ stream อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะก็ โอเคก็ประมาณนี้ อ่าต่อไปนะคะก็คือเซิร์ฟซีซั่นก็จะกลายเป็นเซิร์ฟธรรมดาแล้วนะแต่ก็กลายเป็นได้ไม่แค่ไม่กี่วัน <laughs> เพราะอะไรอ่าประกาศเลยเนาะเพราะว่าเขาบอกไว้แล้วให้แล้วนะคะว่าวันที่ยี่สิบสองธันวาคมจะเป็นวันที่ rework ตัวละครทุกตัวเออสิบเจ็ดอาชีพจะเข้าถูกไหมคะรวมทั้งจะมีซีซั่นฤดูหนาวเข้ามาใหม่ด้วยนะคะฉะนั้นซีซั่นใหม่มาเมื่อไหร่ก็ตอบตรงนี้เลยนะคะว่ายี่สิบสองธันวาคมสองห้าหกสี่เด้อ โอเคต่อไปนะคะ เอ่อปรับเปลี่ยนวิธีในการรับผล buff นะคะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีโดยที่ให้เราไป ทีนี้ก็คืออันนี้สรุปย่อเลยนะก็คือปกติเวลาเราไปรับ buff หลวงพ่อเนาะก็คือตอนนี้ให้เปลี่ยนเป็นทองแท่ง สิบ จี สามอันนะคะเอาไปแลก เอ็น พี ซี ได้เลยโดยที่เขาจะมอบผล buff มาให้เลยไม่ต้องสุ่มอีกต่อไปแล้วนะคะก็คือได้พลังโจมตีทั้งหมดบวกแปดความแม่นยำทั้งหมดบวกแปดแล้วความเสียหายบวกแปดประสบการณ์ต่อสู้บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกอย่างนะคะส่งไปให้เขาทีเดียวแล้วก็ได้หมดเลยไม่ต้องมานั่งสุ่มกันอีกต่อไปแล้วซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่า เออเขาก็ได้แบบเล็งเห็นปัญหาตรงนี้แล้วเขาก็ได้แก้ไขให้แล้วนะคะเอ้ยกว่าจะกว่าจะคิดได้นะไม่เป็นไร ต่อไปนะคะไอเทมก็เพิ่มไอเทมที่สามารถติดตั้งได้ในคฤหาสน์แห่งสิงโตแผงคอสีฟ้าก็คือคฤหาสน์นะคะมีไอเทมใหม่มานั่นเองมีฉากกั้นเศษดวงดาวที่ร่วงหล่นขนาดใหญ่แล้วก็ฉากกั้นโค้งเศษดวงดาวที่ร่วงหล่นนะจ๊ะ วิธีปรับก็คือต้อง เอ่อ ประกอบมันขึ้นมานะคะ ก็คือวิธีประกอบประกอบอะไรก็นั่นแหละ <laughs> ก็คฤหาสน์ของแม่บ้านเองก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะทุกคน คือแบบอยากทำเกียร์ทำอะไรก่อนนะคะ ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวยังมีโปรเจกต์มังกรโนเวอร์อีก <laughs> ก็สำหรับใครที่เป็นคนสายคฤหาสน์ก็สู้ๆนะคะ ก็มีของใหม่เข้ามาให้คุณได้ไป สร้างกัน แล้วก็ตกแต่งบ้านคฤหาสน์กันแล้วนะคะทุกคน โอเค ต่อไป monster นะคะ คือเขาปรับเรื่องเอ่ออาร์กริสของอาร์คมาฮิสเทีย แล้วก็ซากปรักหักพังโบราณคาทูคาให้ลดลงนะคะ อันนี้สรุปย่อให้เลยก็คือลดลงนั่นเองก็คือทำให้เราฟาร์มได้ดีขึ้น อ่ะฮูเร่ดีใจกับชาวอาร์คมาฮิสเทีย แล้วก็คาทูคาด้วยนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดีใจนั่นก็คือ เออเดี๋ยวเอานี้ก่อน เขาเพิ่มอัตราการได้หินคาพานะคะ จากเจ้าโกเลม เออในพื้นที่หุบเขาโอลุนนะคะ โดยมีโกเลมหิน โกเลมก้อนหิน โกเลมแกร่ง โกเลมโอมุน แขนซ้ายโกเลมนะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่า แล้วก็ สองจุดหนึ่ง เท่านะคะ แล้วก็ทีนี้งานหนึ่งที่แม่บ้านบอกว่าจะดีใจนะคะ เมื่อกี้ก็จะ <laughs> ก็คือเพิ่มอัตราการดอกที่อัญมณีเวทมนต์ดำนะคะ ในพื้นที่ต่างๆของบาเลนเซียนั่นเอง อ้าว ปรบมือ เย่ อันนี้คือ แอบแบบ โอเค อันนี้ พี เอ ทำดีก็ชมนะคะ แต่ว่าคิด คิดได้ช้าไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เขา เขารับรู้ปัญหาแล้วเขาคิดได้แล้ว ฉะนั้นก็โอเค ชมด้วยด่าด้วย <laughs> อ่ะฮะ ก็คือทุกที่เลยนะคะ ก็คือกาฮาร์ด วารกร บาซิม อาร์คมา เหมืองแร่กำมะทูด วิหารพระจันทร์เสี้ยว คาตรี คุกฟิลาฟิล ฮิสเทียนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นนะคะ หลายๆเท่าเลย ก็ไม่รู้ว่าแบบเพิ่มจากหนึ่งเป็นสองอะไรอย่างงี้เปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่เอาเป็นว่าเขาเพิ่มให้เราแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปลองกันดู ใครไปฟาร์มที่ไหนแล้วได้ดีอะไรยังไงก็มาแชร์ๆกันได้นะคะ แต่ว่าอย่าแย่งที่กันเนาะ แบ่งๆกันนะคะทุกคน แต่อย่างน้อยทุกคนก็ไม่ต้องไปกระจุกอยู่เซนทอร์กันอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเพิ่มมาแล้วก็ไม่รู้เพิ่มปอเปล่าเนี่ย ขอให้เพิ่มจริงแล้วกัน ทุกคนจะได้หาอัญมณีเวทมนต์ดำกันง่ายๆนะคะ เอ่อ แต่ถ้าใคร เอ่อ อยากรู้วิธีอื่นๆ หรือว่าการหาอัญมณีเวทมนต์ดำยังไง ก็เดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้ตรงมุมขวาบนเนาะ มันยังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็ไปดูคลิปในบ้านได้นะคะ อ่ะ โอเค ส่วนอันนี้ก็สำหรับสายฟาร์มอะเนาะ อ่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเพิ่มให้มีการดอกอัญมณีเวทมนต์ดำด้วยนะคะ จากนากาที่เทียมแล้วก็คาทูขาด้วยนะคะ โอเค สงครามฐานครอบครองนะคะ เพิ่มจำนวนสมาชิกสูงสุดสำหรับสหพันธ์กิลด์จาก หนึ่งร้อย คนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ แต่จำนวนคนที่สามารถลงสงครามได้ก็มีแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น เนื่องจากเพิ่มจำนวนนะคะ สูงสุดก็จะสามารถมีกิลด์เข้าร่วมได้ทั้งหมด สิบ กิลด์นะคะ ส่วนกิลด์ที่ครอบครองค่ายหรือฐานอยู่แล้วจะไม่สามารถเข้าร่วมสหพันธ์ได้ อีกทั้งไม่สามารถสมัครเข้าร่วมสหพันธ์ได้ในขณะที่กำลังดำเนินสงครามฐานและครอบครองอยู่ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปที่เหลือก็เป็นเรื่องเอ่อ ข้อมูลไอเทมนะคะที่ถูกปรับไม่ให้แสดง อ่า อันนี้คือข้อมูลไอเทมที่ถูกปรับมาให้แสดงนะคะ ก็คือมีวิหารพระจันทร์เสี้ยว ก็มีสะเก็ดแห่งโยนา ชิ้นส่วนลวดลายปริศนาทองแท่งสิบสี่ ชิ้นส่วนเล็บเท้าของผู้ดำ นากานะคะ อัญมณีเวทมนต์ดำกำลัง ชิ้นส่วนเล็บเท้าของผู้ดำ ชิ้นส่วนลวดลายปริศนาทองแท่งสิบสี่ เอ่อ หุบเขาทีเทียม อัญมณีเวทมนต์ดำแม่นยำ ชิ้นส่วนเล็บเท้าของผู้ดำ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ก็คือถูกปรับมาให้แสดงก็คือ เขาไม่ได้เขียนผิดเนาะ ทุกคนเห็นเหมือนแม่บ้านใช่ไหมคะ เขาเขียนว่าข้อมูลไอเทมที่ถูกปรับเปลี่ยนมาให้แสดงนะคะ ก็คือเหมือนกับจะไม่เห็นอะว่ามันมี drop อะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องปรับเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ แล้วก็อย่างอื่นๆนะคะ ก็มีแก้ไขคำข้อความนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรให้เรากันบ้างนะคะ ไปเลย กิจกรรมของขวัญที่ยาสทิ้งไว้นะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ กำจัดเซนทูลูโทสแห่งโทสะ หนึ่งธันวาคมถึงสิบห้าธันวาคม สองห้าหกสี่ เนาะ กิจกรรมนี้นะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือต้องไปลงดันเอ่ออาโทรักซิออนอันที่สองนะคะ ชิคาราเคียเนาะ ก็คือเมื่อเราไปลงมาสักรอบหนึ่งแล้วนะคะ ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี เอดันนะคะ เขาจะให้ quest มาอีก เออ ให้ quest ใหม่มา ชื่อ quest รายงานอาวุธโบราณแห่งซีกาดูสิ โดยที่พอเราไปลงรอบที่สองนะคะ เราก็จะรับเครื่องเรือนตัวนี้มานะคะ ซึ่งแม่บ้านก็ได้ไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นกิจกรรมมาเหมือนเผื่อใครอยากสะสมของแต่งบ้านชิ้นนี้นะคะ แม่บ้านว่ามันสวยดีนะ แต่แม่บ้านยังไม่ได้เอาไปตั้งในบ้านเลย แต่ว่าแม่บ้านได้ไปแล้วนั่นเองนะคะ ก็ quest เนี้ยมันจะต้อง เออไม่แน่ใจว่ารอบแรกแบบคนยังไม่เคยลงเลยเราจะไปลงอะค่ะ รับ quest ได้ไหมยังไงก็ลองวิ่งไปคุยกับ เอ็น พี ซี ดูก่อนละกันเนาะ ถ้ารับได้เนี่ยก็คือโอเครับมาเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องลงหลายๆรอบเนาะ แต่ว่าถ้าใครขยันหรือไงก็ลงเป็นประจำทุกสัปดาห์แล้วก็อ่าลงไปเลยจัดไปเลยนะคะ สัปดาห์ละรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่า quest ได้กล่องประดับมันเป็นสัปดาห์ละครั้งใช่ไหมส่วนวิธีการลงนะคะ ก็ไปดูคลิปแม่บ้านได้ เดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงมุมขวาบนเนาะ บางอย่างอาจจะยังไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็ เออเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับเพิ่งลงเหมือนกัน แล้วก็ทำคลิปออกมาวันเดียวนะคะ แต่ก็ดูเป็นไกด์แนวทางได้นะคะ เดี๋ยวไว้แม่บ้านจะทำคลิปสรุปแบบเป๊ะๆอีกทีหนึ่งให้ดีกว่าละกันนะคะ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวขอเวลานิดนึง โอเค ทีนี้ เอ่อ อันที่สองนะคะ กิจกรรมที่สองนะคะ ของขวัญที่ยาสทิ้งไว้เนอะ สองธันวาคมถึงสิบห้าธันวาคม ก็คืออันนี้เขาบอกว่าเหมือนจะมี quest เพิ่มนะคะ quest รายสัปดาห์ ก็ถ้าใครลงชิคาราเคียช่วงนี้ก็จะมี quest ได้กล่องอีกอันหนึ่ง อือฮึ ค่านี้เข้าใจไม่ผิดนะ เพราะว่าปกติมันได้กล่องอยู่แล้วอะ อันนี้เหมือนมันเพิ่ม quest เข้ามาให้เรานะคะ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้ละค่ะ กิจกรรมเฝ้าฝันถึงอาโตนาแห่งจินตนาการนะคะ กิจกรรมแรกที่หาที่หา hot time ค่าประสบการณ์พาหนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งธันวาคมถึง สิบห้าธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ก็อ่ะเราชาวสายมาก็ดีใจเย้ ก็คือช่วงนี้เพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะแล้วก็ฝึกสัตว์นะคะ ของม้านั่นเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็อย่างที่สองนะคะ รับอัตราการเกิดก็คือเพิ่ม เพิ่มม้ารุ่นที่สูงขึ้น มีโอกาสสูงขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ เมื่อเราแลกเปลี่ยนหรือผสมพันธุ์ม้าในช่วงนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เพิ่มจำนวนไอเทมไร้ความจำเมื่อเราส่งม้าราชวังนะคะ สำหรับใครที่ ทำจะทำม้าเอ่อเปกัสซัส tier สิบนะคะ ก็อ่ะนี่เป็นช่วงเวลาที่จะได้รับของแล้วนะคะ ก็คือทำม้าส่งวังเนี่ยเราจะได้รับดอกไม้ไร้ความจำด้วย ช่วงนี้ก็คือจะได้เยอะขึ้นนะคะ โอเค ส่วนวิธีทำม้าส่งวังนะคะ จะหาอ่านดูหน้าเว็บตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูคลิปแม่บ้านก็ได้เนาะ เดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงมุมขวาบนนะคะ แต่ว่าคลิปของแม่บ้านจะเป็น ยู ไอ แบบเก่านะคะ แต่ว่าก็คล้ายๆกันเนาะ ก็ดูดูได้นั่นเองนะคะ ไปดูแล้วกันเนาะ <laughs> ก็ไปดูวิธีทำม้าส่งวังกันได้นะคะ กิจกรรมเปลี่ยนม้าป่าให้กลายเป็นม้าราชวัง หนึ่งธันวาคมถึง สิบห้าธันวาคมนะคะ ก็เขาบอกว่ามีคำขอพิเศษมาจากทางราชวังนะคะ ให้เราไปรับ quest พิเศษจาก เอ็น พี ซี วาพลาในระยะเวลากิจกรรม เอ็น พี ซี ตัวนี้อยู่ตรงฟาร์มม้าเนินเขาสโตนเทลนะคะ อยู่ทางขวาเมืองไฮเดลนั่นเอง อ่า ก็ประมาณนี้ไปรับ quest กับมันนะคะ แล้วก็ไปจับม้าป่ามาหนึ่งตัวจะได้รากโกบีมาเจ็ดอันนะคะ ซึ่งรากโกบีตัวนี้เป็นวัตถุดิบหนึ่งที่เอาไว้ทำม้าเปกัสซัส tier สิบนั่นเอง อ่า ทีนี้เผื่อใครอยากสงสัยว่าเอาแล้วม้าเปกัสซัส tier สิบทำยังไงอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านก็ขึ้นคลิปไว้ให้ตรงมุมขวาบนละกัน เพราะแม่บ้านเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ไอดีแม่บ้านนะ อ่า แต่ไม่เป็นไรไปดูได้นะคะ โอเค อันที่สองนะคะ ก็เขาก็ให้เรามาส่งวังนั่นเอง ก็คือถ้าเราส่งวังทำมาส่งวังแล้วนะคะ ก็อย่างที่เอ่อให้ดูไปในคลิปแล้วเนาะ ก็คือจะได้รับใบจัดส่งการฝึกสัตว์ราชวังมา โดยที่นำสามารถนำมาแลกของได้นะคะ ก็คือหนึ่งใบแลกชิ้นส่วนสายลมอ่อนเอหนึ่งอัน หรือว่าชิ้นส่วนแผ่นดินสั่นสะเทือนนะคะ สี่สิบห้าใบกล่องแผ่นแรกมานะคะ ที่จะสุ่มตั้งแต่มา tier หกถึง tier แปดนะคะ แล้วก็ห้าสิบอันนะคะ จะได้หน้ากากม้า เออไม่ใช่หน้ากากม้า ก็คือได้เซ็ตเครื่องม้ากลางเบนะคะ แต่ว่าต้องใช้อย่างละห้าสิบใบเนาะ แล้วก็สามร้อยหกสิบใบนะคะ จะเป็นกล่องแผ่นแรกมารุ่นที่แปดนะคะ ทีนี้อันนี้นะคะเผื่อใครสงสัยว่าฉันจะแลกอะไรดี ถ้าเกิดไม่คิดจะทำเซตเกราะม้าบอสนะคะ แนะนำให้แลกเกราะม้ากังเบนะคะ เพราะว่าดีลองมาจากเกราะม้าบอสเลยเนาะ ส่วนถ้าเกิดเรื่องเอ่อแผ่นแลกม้านะคะ โดยส่วนตัวแม่บ้านจะใช้ สี่สิบห้า อันแรกแล้วก็ลุ้นเอานะคะ ระหว่างรุ่นที่หกถึงแปด แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราไม่ใช่แบบสายม้าที่มีม้าเยอะๆนะคะ ก็อาจจะแนะนำเป็นอ่ะยอมรอสามร้อยหกสิบอันไปเลยเพื่อเอาม้ารุ่นที่แปดก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันสุ่มไง แต่คือแม่บ้านอะวิ่งเรื่อยๆอยู่แล้วไง มันจะออกมารุ่นหกหรือรุ่นเจ็ดมายังไงก็เอามาวิ่งอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะลุ้นก็แนะนำเป็น สี่สิบห้า อันนะคะ เพราะว่ามันใช้น้อยกว่ามากๆ แต่ถ้าเกิดคุณแบบ เอ้ย ฉันจะวิ่งแค่แป๊บเดียว ฉันไปได้แบบ ฉันจะวิ่งเรื่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะยอมกัดฟัน สามร้อยหกสิบ อัน แล้วก็แลกมารุ่นแปดไปเลยนะคะ ถ้าเกิดแบบไม่มีหนทางหาม้าจากทางอื่นแล้วเนาะ แล้วอยากได้ม้า tier แปดสักตัวหนึ่งไปไว้วิ่งไปขี่อะไรอย่างนี้ก็โอเคนะคะ โอ้ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะไม่งงเนาะ ก็อ่ะลองตัดสินใจดูเนาะว่าจะเอาอันไหนดี ก็ประมาณนี้นะ ข้อดีข้อเสียของเอ่อแต่ละแบบนะคะ กิจกรรมใครอยากเล่นเกมกับยาบ้างยกมือขึ้น ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมถึงแปดธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะ ถ้าใครเข้าร่วมเกม เอ่อ มินิเกมยาสนะคะ ก็ เอ่อ ให้ไป ถ่ายภาพ screenshot แล้วก็เอาไปอัปโหลดลงในเว็บบอร์ดแฟ้มรูปแล้วก็ตรง screenshot นะคะ ใส่คำนำหน้าโพสต์ว่ายา แล้วก็แนบภาพ screenshot ที่มีตัวเลขเหมือนกันนะคะ ห้าอัน แล้วก็จะต้องเห็นชื่อตระกูลของเราในภาพ screenshot นั้นด้วยนะคะ ทีนี้รางวัลผู้เข้าร่วมทุกคนก็จะได้กล่องอาคณาแห่งโชคหนึ่งอันนะคะ ซึ่งกล่องนี้มันคืออะไรเนี่ย สามารถทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะ ใครรู้จักกล่องนี้บ้างข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย เพราะว่าอันนี้เขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็โอเคไม่เป็นไร สำหรับแพทอัปเดตและกิจกรรมวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็สัปดาห์นี้จะเป็นของสายม้าหน่อยๆเนาะก็นั่นแหละ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะไปวิ่งม้านะจ๊ะทุกคนอ่ะเอาล่ะสำหรับเรื่องม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะใครมีคำถามอะไรอยู่สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ แต่อย่างไรก็อย่าลืมไปดูคลิปที่แม่บ้านบอกไว้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าทำไว้ให้หมดแล้วนะคะ แต่ถ้ายังงงอยู่สงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะคะ ไม่ว่ากันจ้า โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวร้านค้าเพอจะตามมานะคะ ดูเหมือนจะมีเรื่องให้เสียตังค์อีกแล้วนะทุกคน ช่วงนี้ชุดแฟมก็จะมาเยอะๆหน่อยนะคะ เอาล่ะ อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย